สวัสดีค่ะทุกๆท่าน นี่นะคะก็ มา ตั้งจิตอธิษฐานใจนะคะ เบิกความพระแม่ธรณีนะคะอัญเชิญพระแม่ธรณีนะคะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประทับอยู่ณสถานที่นี้โดยเฉพาะแม่พระธรณีนะคะให้ได้โปรดเปิดทางเบิกเนตรแล้วก็ประทานอนุญาตให้ได้สร้างลานนะคะบนผืนแผ่นดินของแม่พระธรณีลานที่จะประทับท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะเรายืนบนผืนแผ่นดินของพระนางวสุนธราเทวีนะคะผู้เป็นทั้งสักขีพยานบุญของทุกๆหมู่มวลสัตว์แม้แต่พระโพธิสัตว์จะมาอุบัติก็ตามแต่นะคะท่านรองรับน้ำแห่งการกรวดน้ำนะคะอุทิศบุญกุศลไว้นะคะท่านจะเป็นพยานสักขีพยานบุญแล้วก็คุ้มครองเราจากพยันตรายต่างๆนะคะดังนั้นเราก็มีอะไรก็ต้องนึกถึงแม่พระธรณีแม่พระโพธิสัตว์เป็นข้าวเป็นอ่าเป็นภัตตาหารที่เราเป็นอาหารนะคะที่ที่ดำรงชีพอยู่แล้วก็อากาศน้ำแม่คงคาอย่างเงี้ยนะคะเราต้องให้ให้เกียรติท่านนะคะอ่าก็เรียบร้อยนะคะได้ ได้เบิกความกับพระแม่ธรณีแล้วนะคะขอประทานอนุญาตให้จะมีการทำอะไรก็ตามแต่ในผืนแผ่นดินแม่นะคะก็ สาธุสาธุร่วมกันนะคะลูกหลานที่ร่วมเป็นปัจจัยก็ดีจะผ่านการบูชาก็ดีนะคะก็ได้เมื่อเมื่อกี้ไลฟ์สดแต่อัดไม่ติดนะคะสิ่งที่พี่มิ้นขอคือว่าอย่าให้มีอุปสรรคนะคะกับทั้งการก่อสร้างก็ดีหรือแม้แต่อุปสรรคในชีวิตของผู้ที่ร่วมศรัทธามาในการสร้างท้าวสมุทรก็ดีนะคะก็ขอให้แม่พระธรณีเนี่ยเป็นผู้รองรับนะคะแล้วก็เป็นผู้ปกปักรักษานะคะแล้วก็เป็นผู้เบิก ทรัพย์ของพระแม่เองนะคะมาช่วยเกื้อกูลเรานะคะในในกระแสสัมมาอาชีพหรือกระแสชีวิตของเรานะคะก็พี่มิ้นก็ขอขออธิษฐาน ให้ทุกท่านแบบนั้นด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ร่วมปัจจัยก็ดีหรือว่าผู้ที่ร่วมจิตร่วมใจในการสร้างในครั้งนี้นะคะก็แชร์กันบอกบุญกันได้เลยนะคะในในในการสร้างท้าวสมุทรครั้งนี้เพราะว่าเราตั้งใจทำสิ่งที่ดีนะคะก็คือเราตั้งใจอาราธนาบารมีเสด็จพ่อองค์เพชรนะคะอาราธนาบารมีเสด็จพ่อองค์เพชรองค์เดียวเนี่ย <laughs> ได้เยอะเลยนะคะเพราะเรากระแสเรากระแสสัมมาเทวดาเนี่ยท่านก็จะมารวมกันนะคะมาช่วยกันปกปักอารักษ์เทวรูปรูปหล่อท้าวสมุทรเทวาเทวีตรงนี้นะคะเพื่อที่จะช่วยกันนะคะคือไม่ไม่ใช่ช่วยเพื่อเสด็จพ่อองค์เพชรแต่ช่วยในกิจการสิ่งที่เสด็จพ่อองค์เพชรปรารถนาก็คือนำบารมีของท่านนะคะมาช่วยลูกหลานนะคะและท่านองค์เดียวก็ไม่ไหวนะคะไม่ใช่ว่าไม่ไหวแต่ว่ามันเป็นเขาเรียกว่าสิ่งเหล่านี้งอกเงยนะคะถ้าเป็นอะไรยิ่งเป็นความดีต่อโลกต่อสรรพสัตว์ต่ออะไรที่คือบางบางบางองค์เออบางคนเนี่ยก็มีบารมีพอนะแต่ว่าทุกข์มันท่วมท้นอย่างเงี้ยถ้าได้สัมมาเทวดาคอยเอื้อเฟื้ออนุเคราะห์อย่างเงี้ยก็จะได้มีใจที่แช่มชื่นหรือมีกำลังจิตกำลังใจบ้างในการแบบประพฤติธรรมนะคะเทวดาเขาก็รู้นะคะในเรื่องนี้ดังนั้นเนี่ยเราเป็นคนดีไว้นะคะแล้วก็เราตั้งจิตเจตนาดีที่จะมาทำสิ่งสิ่งนี้ไว้ให้กับตัวเราเองด้วยแล้วก็กับทุกๆคนด้วยนะคะบางคนเขาก็ บางครั้งก็ประสบปัญหาในชีวิต บางอย่างก็ ไม่มีที่พึ่งอย่างอื่นนะคะบางทีก็ก็กลับมาตรงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์พอมาเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นำทิศทางไปในทางบุญกุศลตั้งแต่คุณความดีในเบื้องต้นทานศีลนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเหมือนกับเขามีวาระวาสนาอย่างเงี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็สามารถแหวกช่องประตูกิเลสนะคะให้ไปดลจิตดลใจให้เขาอยากจะปฏิบัติธรรมได้อันนี้ก็เป็นสิ่งศักดิ์เป็นสิ่งที่เป็นวงจรของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในฝ่ายสัมมานะคะที่ที่ท่านทำกันมาช้านานแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นเป็น เรื่องเดียวกันเหมือนกันนะคะท้าวสมุทรเทวาเทวีนี้นะคะ ผู้คนศรัทธามาจากธรรมะเสด็จพ่อองค์เพชรนะคะเขาเขาเขาได้รับรู้ถึงกระแสธรรมของท่านแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็รับรู้ในเจตนาดีของท่านนะคะก็อยากจะพึ่งพาท่านนะคะเกื้อกูลทางโลกนะคะแล้วก็ภัยพิบัติต่างๆในรูปแบบต่างๆอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะคะบางทีบุญบารมีของเราอาจจะไม่ไหวอย่างเงี้ยเราก็พึ่งพาเป็นกัลยาณมิตรที่เป็นต่างภพต่างภูมิที่เขามีอำนาจมากกว่านะคะมามาปกป้องคุ้มครองเรานะคะก็ทุกๆคนก็เห็นเห็นในในประโยชน์แล้วก็จุดประสงค์อันดีงามตรงนี้นะคะก็เข้ามานะคะเข้ามาร่วมศรัทธากันมาร่วม เทพื้นนะคะเนี่ยคือตั้งแต่วางรากฐานเลยนะคะแล้วเราจะภูมิใจนะคะว่าเราได้เริ่มตั้งแต่ต้นนะคะเริ่มตั้งแต่แกะแบบแกะแว็กซ์นะคะหล่อองค์ท่านแล้วเนี่ยมาถึงจุดที่จะตั้งท่านแล้วนะทุกๆอย่างกำลังดำเนินลอยไปในสู่ทิศทางที่จะเป็นรูปเป็นร่างที่เราจะได้ภาคภูมิใจนะคะกันในในในเร็ววันนี้นะคะจะเร็วแค่ไหนก็ก็ธรรมะจัดสรรนะคะเราก็ทำตามเหตุปัจจัยนะคะที่ที่ดีที่สุดนะคะพี่มินเชื่อว่าพรของพ่อแม่ครูบาอาจารย์พี่มินทำอะไรก็ก็นึกถึงพรของพ่อของแม่แล้วก็ครูบาอาจารย์นะครูพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เมตตาให้พรนะว่าพลังคิดดีพูดดีทำดีนั่นแหละนะคะจะเป็นเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกๆอย่างมันอัศจรรย์แล้วก็มันจะไม่ต้องไปกังวลเรื่องเรื่องอื่นๆนะคะถ้าเกิดเรามีอำนาจของสิ่งสิ่งนี้ ที่เราพยายามสร้างนะคะที่เราพยายามสร้างให้ให้จิตให้ใจเราทุกเมื่ออย่างเงี้ยก็ และถ้าเกิดเป็นทุกๆคนรวมใจกันทำแบบนี้สิ่งนี้ก็จะสำเร็จนะคะก็แล้วก็สิ่งนี้จะสำเร็จเนี่ยมันก็คือมันก็ประกอบด้วยเหตุปัจจัยที่เป็นรายละเอียดนะก็คือกระแสความคล่องตัวของเราก็จะมีมีมาเพื่อมีมาเพื่ออ่ะมาร่วมกันสร้างบารมีตรงนี้นะคะก็ นั่นแหละค่ะเนี่ยเขาคือเป็นทิศทางนะคะทิศทางโอเคค่ะ <laughs> สาธุสาธุมากๆนะคะสิบเอ็ด สิบเอ็ดสำเร็จทุกอย่างขอบคุณพี่ไก่นะคะทำไมเฟซเราไม่เอา <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณคุณไก่มากๆเลยนะคะที่คอยคอยไป <laughs> คอยไปเตือนให้ให้มาชมรับฟังกันที่เพจนะคะก็แชร์บอกบุญนี้กันไปนะคะบุญนี้เป็นของพวกเราทุกคนนะคะ บุญนี้ไม่ได้สร้างให้เสด็จพ่อองค์เพชรนะคะเสด็จพ่อไม่ได้อาศัยอำนาจแห่งบุญนี้ในการมีวาระต่อของท่านบุญนี้คือเพื่อเรานะคะเพื่อเราท่านเองเนี่ยแม้เป็นองค์ที่ไม่ได้โปรดสูงสิงนะคะแต่ว่าท่านมองและประมวลแล้วอะประมวลด้วยพระเมตตามากๆนะคะก็คือขอพยายามทำให้เต็มที่ก่อนในการช่วยช่วยเหลือคนที่เขารักเขาศรัทธาท่าน นะคะ เพราะว่ามันน่าห่วง มันน่าห่วงและภัยพิบัติมัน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 แบบว่า อ่ามันรุนแรงด้วยด้วยเทคโนโลยีมันรุนแรงด้วยนวัตกรรมทุกทุกสิ่งทุกๆอย่างที่มันเป็นเป็นเป็นยาในทางไม่ชอบของมนุษย์อะไรแบบเนี้ยมันก็ทำให้ความรุนแรงมันมันเบียดเบียนกันได้เยอะมากขึ้นนะคะ มนุษย์มีปัญญาแต่ไม่มีธรรมะเนี่ยมันน่ากลัวนะคะยิ่งน่ากลัวมากขึ้นการทำลายล้างมันก็ยิ่งเยอะนะคะจะเป็นอาวุธทางชีวภาพจะเป็นอาวุธแบบอาวุธไปเลยอะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะคะความจิตใจที่ร้ายที่อยู่ดีๆจะ พลิกเป็น เหมือนกับว่าไม่สนคนอื่นแล้วอะไรเงี้ยนะคะฆ่าคนกันได้เลยแล้วต่อไปจะจะหนักกว่านี้นะคะที่ที่เสด็จพ่อของเพชรบอกเราก็เนี่ยเราทำสิ่งสิ่งที่ดีไว้นะคะสิ่งที่ดีเนี่ยถึงแม้ว่าโอเคแหละจุดประสงค์มันก็คือเพื่อคุ้มครองเราคุ้มครองอะไรต่างๆนานาแต่ว่าเราเอาจุด ไว้ที่สติณปัจจุบันนะคะว่าเออเรา เราเมตตานะคะเมตตาตัวเองด้วยเมตตาต่อผู้อื่นด้วยแล้วเราตั้งใจเนี่ยเงินทองเราไปคือจริงๆเราเราประมวลได้นะว่าเออเงินทองในชีวิตเราเนี่ยเนี่ยเอามาสร้างสิ่งสิ่งที่ดีนะคะจะทานต่อพระศาสนาจะทานต่อเทวดาที่มีคุณต่อพระศาสนาหรือว่าจะช่วยเหลือคนยากไร้ตกทุกข์หรืออะไรนะเวลาที่เงินของเราไปในทางทางที่ดีอะตัวเราเองอะค่ะที่จะภาคภูมิใจนะคะแล้วก็มันก็ลดอัตราตัวเองลดความผูกพันจากเงินตราที่ ส่วนใหญ่แล้วกิเลสมันจะแนะนำให้เราเอามาบำรุงบำเรอในตัวมันเองนะนะกิเลสเอามา ให้ความสุขอะไรที่มันเป็นเป็นของที่ไม่ได้เกื้อไปจนถึงภพหน้าอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเมื่อเราแบบปฏิบัติธรรมสร้างปัญญาเนี่ยการปัญญาเนี่ยแหละจะทำให้ทานอ่าทานและศีลเนี่ยบริสุทธิ์มากขึ้นนะคะอันนี้มันก็เป็นเป็นเหมือนการฝึกด้วยนะคะเป็นเป็นเหมือนการฝึกด้วย นะคะ ก็ดังนั้นก็ อ่าฝากไว้นะคะฝากไว้ตามนี้ น้ำทิพย์ชโลมใจนะ <laughs> สาธุสาธุนะคะก็โอเคค่ะงั้นก็เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะคะจริงๆรอผู้บูชาอีกท่านหนึ่งนะคะเพิ่งเข้ามาในเพจแต่ก็ติดตามเสด็จพ่อองค์เพชรมาสักพักแล้วแต่ว่าก็ยังรออยู่เมื่อ ประมาณหนึ่งชั่วโมงที่แล้วแอดมินบอกว่าน่าจะยังอยู่บนทางด่วน <laughs> ก็เป็นผู้รับเหมานะคะเป็นผู้รับเหมาเขาก็บอกว่าเผื่อเขาได้มาช่วยอะไรได้บ้างนะคะก็กระแสบุญนะคะกระแสบุญกระแสแห่งธรรมกระแสแห่งความดีนะก็ดึงดูดกันมานะคะทุกคนต่างน้ำพักน้ำแรงนะคะมันก็ไม่ใช่งานของพี่มิ้นคนเดียวนะคะแต่นี้ คือเขาเรียกว่าอันนี้คือเกินเลยแล้วแหละเกินเลยเกินเลยอำนาจวาสนาของพี่มิ้นคนเดียวแล้วล่ะค่ะที่ที่จะที่จะทำงานนี้ให้สำเร็จนะคะแต่มันเป็นบารมีร่วมกันของลูกหลานเสด็จพ่อองค์เพชรนะคะแล้วก็ลูกหลานที่เราใช้ทรัพยากรในโลกอ่ะเราเราใช้มาไม่รู้กี่แสนล้านชาติแล้วนะคะที่เราเห็นมีความเห็นแก่ตัวด้วยกิเลสที่เรายังไม่เคยปฏิบัติธรรมแล้วเรา ใช้โลกนี้อย่างบำรุงบำเรอกิเลสแต่ตอนนี้เรามาให้คืนนะคะเราจะมาให้คืนเราจะให้สิ่งที่ดีกับคนอื่นๆบ้างที่เขาอาจจะยังไม่พบเลยนะคะในหนทางที่จะ มันจะต้องตื่นตัวมาเพื่อละกิเลสหรือว่าทิ้งโลกนี้ไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมันมันน่ากลัวก็ดังนั้นเราก็กำลังทำทานที่ยิ่งใหญ่นะคะมามอง มองไม่ดีก็อาจจะมองอ่ะนี่สร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ขอหวยหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้ามองไม่ดีนะคะแต่อันเนี้ยเราแต่นั้นคือมุมมองของเขานะคะเพราะอาจจะมีข้อมูลอย่างนั้นแต่ว่าเรามีข้อมูลเยอะแยะนี่นะเราเรารู้อยู่แก่ใจว่าเราทำอะไรอยู่เพราะว่าเราก็สร้างปัญญาด้วยเราไม่ได้สร้างแต่ความเชื่อนะคะเราไม่ได้คอยนั่งเก็บอภินิหารที่เกิดจากเสด็จพ่อองค์เพชรเมื่อไหร่นะคะแต่ว่า อันนั้นเป็นองค์ประกอบแค่เอามาเป็นแบบยาใจนะคะให้ชื่นใจเฉยๆแต่จริงๆเนี่ยเรารู้นะคะว่าเราได้อะไรจากเสด็จพ่อองค์เพชรนะคะท่านมานำปัญญาให้เราเนี่ยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีค่านะคะแม้แต่ตัวพี่มิ้นเองเนี่ยนะคะจะมาสร้างนภานิมิตตอนแรกเราก็อธิษฐานนภานิมิตเพียบเลยนะคะเพราะว่าเราเองเราก็ยังไม่รู้เลยเราต้องการอะไรนะคะเราก็ขอไปก่อนนภานิมิต พอได้นภานิมิตก็ยังไม่ได้มั่นใจทำไมนภานิมิตถึงจะแปลได้ว่าเราใช่เราเป็นเราเกี่ยวเราอะไรต่างๆเนี่ยตัวเองขอเองเราก็ไม่มั่นใจเองนะคะแล้วพอพอสุดท้ายเนี่ยก็จบที่การสอนธรรมะของท่านนะคะคือจริงๆท่านเองท่านไม่ได้มาเน้นเรื่องตัวตนเรื่องตำนานอะไรมากนะแต่ว่าเน้นเรื่องเนี้ยเน้นเอาจุดหลักๆเลยนะคะคือไอ้ตรงพวกนั้นน่ะมัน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 เป็นลายล้อมลายองค์ประกอบใครจะเกี่ยวกับใครมาใครจะอดีตชาติอะไรมาเป็นยังไงนะคะเสด็จพ่อองค์เพชรผู้มีปัญญาชี้ให้เราเห็นว่ายังเกิดอยู่เอาเงี้ยเอาเรื่องนี้ดีกว่านะคะจะเกิดเป็นอะไรต่างๆนานาเป็นผีเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานคือมันวนอย่างเงี้ยมาเพียบแล้วนะคะคือ ไม่ควรที่จะน่าไปยินดีพอใจอะไรในเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือภูมิใดภูมิหนึ่งนะคะนะจริงๆอ่ะควรจะไปกลัวไอ้ตรงที่เป็นสัตว์นรกไปเป็นเปรตไปอะไรคือชาติอย่างอย่างอย่างของพี่มิ้นท์นะคะคือสิ่งที่สะท้อนใจอย่างแรกเนี่ยคือตอนที่ไปเห็นตัวเองเป็นเปรตคือมันน่ากลัวนะคะแค่ทำไมแค่จิตหม่นหมองแค่ เพราะความกลัวเพราะความโกรธเพราะความอะไรที่มันผสมปนเปอะมันไปเป็นเปรตเลยนะคือน่ากลัวนะแล้วเปรตเนี่ยเวลาที่เราไปเห็นเราก็ได้เห็นเราไม่ได้เห็นอย่างเดียวนะคะเพราะภาพเนี่ยมันมันไม่หลอนเท่าความรู้สึกนะคะอย่างเงี้ยเออมันทรมานนะคะก็คือสิ่งที่จะมากระตุ้นเตือนภัยไม่ให้อยากเกิดเนี่ยอยากไม่อยากให้เกิดอีกแล้วเนี่ยมันก็คือเรื่องของความทุกข์นะคะเนี่ยคือสิ่งที่ท่านเน้นนะคะเนี่ยแหละแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ยุติ ข้อสงสัยคือท่านจะเป็นอะไรก็ตามแต่นะคะไม่เป็นไรละนะเพราะว่าท่านมานำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะคะอันนี้ก็คือเป็นเป็นสิ่งที่ข้อยุติแล้วมันก็จะกลายไปกลับไปเป็นคำตอบว่า ท่านผู้แสนดีประเสริฐเลิศด้วยปัญญาขนาดนี้ไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆว่าท่านจะเป็นอะไรกับเราสื่อให้เราเห็นว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยเรื่องพวกนี้ท่านไม่โกหกหรอกท่านไม่มุสานะมีศีลปัญญาวิสุทธิคุณอันบริสุทธิ์ขนาดนี้ไม่ไอ้เรื่องพวกนั้นมันเลยตอบไปในตัวนะคะอันนี้สำหรับพี่มินนะคะสำหรับพี่มิน นะคะก็เลย ก็เลยเป็นสิ่งที่ นำมา ถึงทุกวันนี้นะคะ จุดจุดนี้นะคะโอเคค่ะงั้นก็เดี๋ยว เดี๋ยวแค่นี้ก่อน <laughs> นะคะโอเคค่ะก็มาร่วมสร้างท่านกันนะคะจะร่วมหล่อ วาระที่สามด้วยนะคะแล้วก็หล่อไอ้แล้วก็ปูพื้นด้วยนะคะโอเคค่ะงั้นก็เท่านี้ก่อนนะคะขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ